ทีนี้เรามา ดูตรงหน้าโปรไฟล์นิดหนึ่งนะครับ การจะไปหน้าโปรไฟล์ก็ไม่ยากครับ กดที่รูปของเรามุมบนขวานะครับ หากจะมาดูตรง ตรงเมนูนี้นะครับ ก็คือกดตรงเบอร์สี่นะครับ กดที่รูปของเรา แล้วก็เลือกตรงหน้าของฉันนะครับ มันก็จะพามาที่หน้าโปรไฟล์ของเรานะครับ ซึ่งหน้าโปรไฟล์ตรงนี้เราสามารถแก้ไขข้อมูลส่วนตัวได้ การแก้ไขข้อมูลส่วนตัวนะครับ ก็สามารถกดปุ่ม edit ตรงนี้ได้นะครับ ก็จะมีปุ่ม edit ตรงนี้ให้กดนะครับ พอกดแล้ว ก็จะให้กรอกข้อมูลต่างๆนะครับ เป็นการ edit profile นะครับ มีกรอกชื่อจริง ประวัติส่วนตัวนะครับ ที่อยู่เราจะจะเล่าประวัติอะไรของเราก็เล่าไปนะครับ ก่อนบวชทำอะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่าการสร้างบารมีเป็นยังไงก็สามารถใส่ไปได้นะครับ แล้วก็มี at นะครับ ตรง ศูนย์ เจ็ด สอง dot today slash at ตรงนี้นะครับ เราจะใส่อะไรก็ได้นะครับ ที่เราต้องการนะครับ เช่นใส่เป็นชื่อเราก็ได้นะครับ ใส่ภาษาไทยก็ได้นะครับ แต่ว่าภาษาไทยเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ค่อยไม่ค่อย หาหายากนิดนึงนะครับ ก็ใส่เป็นภาษาอังกฤษดีกว่านะครับ จะใส่กี่ตัวก็ได้นะครับ ตัวเดียว สอง ตัว สาม ตัวก็ได้นะครับ แต่ว่าต้องใส่นะครับ หรือจะหรือจะเว้นทิ้งเว้นช่องว่างทิ้งไว้ก็ได้นะครับ อันนี้คือ at นะครับ ถ้าเกิดว่าเราใส่แล้วก็ ก็ต้องก็ต้องใส่ให้อย่างน้อย หนึ่ง ตัวนะครับ เป็นอย่างน้อย แล้วเราก็สามารถกดแก้ไขโปรไฟล์ได้นะครับ หรือว่าเราจะแก้ไขลิงก์นะครับ ลิงก์ของเราที่เป็นลิงก์โซเชียลมีเดียก็สามารถกดปุ่มมุมบนขวาของช่องแก้ไขนะครับ แล้วก็มาแก้ไขลิงก์โซเชียลมีเดียของคุณนะครับ ก็ Facebook ก็สามารถใส่ ยู อาร์ แอล ที่เป็นเพจของเราเต็มๆได้นะครับ TikTok ก็ใส่ที่เป็นช่องของเราเต็มๆได้นะครับ YouTube ก็ใส่ ยู อาร์ แอล ที่เป็นช่องนะครับ ส่วน Twitter ก็เช่นเดียวกันนะครับ รวมไปถึงว่าถ้าเรามีเว็บไซต์ก็สามารถนำ ยู อาร์ แอล ของเว็บไซต์มาใส่ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าใส่ไปแล้วเนี่ยลิงก์ต่างๆนะครับ ที่เป็นไอคอนพวกนี้ก็จะมาอยู่ มาอยู่ในช่องด้านล่างรูปของเรานะครับ ว่าเรามี Facebook ไหมเรามี TikTok มี YouTube มี Twitter อะไรหรือเปล่านะครับ มันก็จะมาโชว์อยู่ตรงนี้นะครับ แต่พอดีภาพตรงนี้ไม่ได้แชร์ไว้นะครับ จากนั้นเราก็สามารถแก้ไขภาพได้นะครับ แก้ไขภาพก็คือให้กดไปที่ภาพนะครับ มันก็จะขึ้นคำมันก็จะขึ้นรูปกล้องมานะครับ เป็นรูปกล้องไอคอนตรงนี้นะครับ สามารถกดที่ไอคอนแล้วก็แก้ไขภาพได้นะครับ วิธีแก้ไขภาพก็อัปโหลดภาพให้เรียบร้อยนะครับ เลือกภาพที่เราต้องการ จากนั้นก็ มันจะให้ขึ้นให้เรา crop crop เลือกภาพนะครับ แล้วก็ crop ภาพให้เรียบร้อย แล้วก็กดบันทึกภาพนะครับ ก็ไม่ยากครับ อันนี้ก็เหมือนการแก้ไขโปรไฟล์ในเว็บไซต์ทั่วๆไปนะครับ ถ้าเราเคยใช้ Facebook Google หรือว่า โซเชียลมีเดียอื่นๆ ก็จะไม่ยากนะครับ ก็หลักการเดียวกันคล้ายๆกันนะครับ ตรงนี้ก็ลองไปแก้ไข ชื่อของทุกท่านได้นะครับ เพราะว่าพอล็อกอินเข้ามาแล้วมันจะเป็นมันจะเป็นล็อกอินของ Google ก่อนนะครับ ถ้าต้องการแก้ไขชื่อก็มาแก้ไขโปรไฟล์ได้ครับ